ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องผี 5 นาที รวมเรื่องหลอนสั้นๆ จากทางบ้านและโลกออนไลน์ ฟังง่ายกระทัดรัด จบภายใน 5 นาที เรื่องแรกของวันนี้คือเรื่อง หมู่บ้านต้องสาป เสียงกระซิบจากสายน้ำ เรื่องราวนี้เป็นอีกหนึ่งตำนานจากพื้นที่ห่างไกลทางภาคเหนือของไทย คราวนี้เป็นเรื่องของหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ริมลำธารใสกลางหุบเขา ที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่า หมู่บ้านธารารัตน์ด้วยความที่ลำธารที่ไหลผ่านหมู่บ้านนั้น งดงามและใสสะอาดราวกับแก้ว แต่ความงดงามนั้นกลับซ่อนเร้นเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวไว้เบื้องหลัง เรื่องเล่าเริ่มต้นขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน หมู่บ้านธารารัตน์เคยเป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านใช้ชีวิตอยู่กันอย่างสงบสุข พึ่งพิงสายน้ำและผืนป่าในการดำรงชีพ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ปริศนาขึ้น การหายตัวไปของเด็กสาว วันหนึ่ง มณี เด็กสาวที่ขึ้นชื่อว่างดงามที่สุดในหมู่บ้าน ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครพบเห็นเธออีกเลย หลังจากที่เธอลงไปเล่นน้ำในลำธาร เหตุการณ์นี้สร้างความแตกตื่นกับชาวบ้านเป็นอย่างมาก พวกเขาออกตามหามณีกันอย่างบ้าคลั่งทั้งในป่าและตามลำธาร แต่ก็ไม่พบแม้แต่ร่องรอย หลังจากที่มณีหายไปไม่นาน เหตุการณ์แปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นในหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กสาวแว่วมาจากลำธารในยามค่ำคืน บางครั้งก็เป็นเสียงผิวปากเพลงพื้นบ้านที่มณีชอบร้อง และที่น่าขนลุกที่สุดคือ มีชาวบ้านหลายคนเล่าว่า เห็นเงาร่างของผู้หญิงผมยาวสวมชุดสีขาว ยืนอยู่ริมลำธารในคืนเดือนมืด ราวกับกำลังเฝ้ารอคอยใครบางคน ความหวาดกลัวเริ่มคืบคลานเข้าสู่หมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มไม่กล้าออกไปริมลำธารในยามวิกาลและเริ่มพูดกันว่า วิญญาณของมณีอาจจะยังคงวนเวียนอยู่ เพื่อรอคอยที่จะพาใครบางคนลงไปอยู่ด้วยในสายน้ำคำสาปที่ไม่มีวันสิ้นสุด สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ หลังจากเหตุการณ์ของมณีไม่นาน ก็มีเด็กสาวคนอื่นๆ ในหมู่บ้าน เริ่มหายตัวไปทีละคนสองคน โดยทั้งหมดล้วนหายไปหลังจากลงไปเล่นน้ำในลำธารหรือหลังจากที่ได้ยินเสียงเรียกจากสายน้ำทุกครั้งที่มีเด็กสาวหายไป เสียงหัวเราะและเสียงเพลงจากลำธารก็จะยิ่งชัดเจนขึ้น ราวกับเป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่ ชาวบ้านต่างเชื่อว่านี่คือคำสาปของสายน้ำที่ดึงดูดวิญญาณของหญิงสาวผู้บริสุทธิ์ให้ลงไปอยู่ด้วย มีคนเฒ่าคนแก่บางคนเล่าว่าลำธารแห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าโบราณ ที่บูชาเทพธิดาแห่งน้ำ แต่ด้วยความที่ผู้คนละทิ้งความเชื่อ และไม่บูชาเทพธิดาอีกต่อไป เทพธิดาจึงโกรธแค้น และเริ่มเรียกร้องเครื่องสังเวยเป็นหญิงสาวในหมู่บ้าน ความหวาดกลัวทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ตัดสินใจย้ายออกจากหมู่บ้านทารารัตไปแสวงหาที่อยู่อาศัยใหม่ เหลือเพียงไม่กี่ครอบครัว ที่ยังคงยึดติดกับผืนดินบรรพบุรุษ แต่พวกเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดระแวง ไม่กล้าแม้แต่จะเข้าใกล้ลำธารในยามค่ำคืน ปัจจุบัน หมู่บ้านทารารัตกลายเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงัดและเกือบจะร้าง มีบ้านเรือนหลายหลังที่ผุพังไปตามกาลเวลา เถาวัลย์เลื้อยปกคลุมไปทั่ว และสิ่งที่ยังคงอยู่ คือเสียงหัวเราะและเสียงเพลงของเด็กสาวที่ดังแว่วมาจากลำธารในยามค่ำคืน ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงเล่าว่า หากคุณได้เดินทางผ่านเส้นทางที่ตัดผ่านหุบเขาในยามดึก และได้ยินเสียงเรียกชื่อของคุณแผ่วๆมาจากสายน้ำที่ไหลผ่านในความมืด จงอย่าได้ตอบรับหรือเดินเข้าไปใกล้เป็นอันขาด เพราะนั่นอาจมิใช่เสียงเรียกจากเพื่อนมนุษย์ แต่อาจเป็นเสียงกระซิบจากวิญญาณในลำธารที่กำลังรอคอยที่จะพาคุณไปเป็นสมาชิกใหม่ของหมู่บ้านต้องสาปแห่งนี้ เรื่องต่อไปคือเรื่อง บ้านผีเฮี้ยนกลางหุบเขา เสียงเรียกจากหมอก
เรื่องนี้เป็นตำนานที่เล่าขานกันมาในหมู่ชาวบ้านทางภาคเหนือของไทยครับ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้คนที่เคยเดินทางผ่าน หรืออาศัยอยู่ใกล้กับหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา ปกคลุมไปด้วยป่าทึบและหมอกหนาเกือบตลอดทั้งปี หมู่บ้านแห่งนี้มีชื่อเรียกกันว่า หมู่บ้านห้วยหมอก เรื่องราวเล่าว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน หมู่บ้านห้วยหมอกเคยเป็นหมู่บ้านที่มีชีวิตชีวา แต่ด้วยความห่างไกลความเจริญและการคมนาคมที่ยากลำบากทำให้คนหนุ่มสาวส่วนใหญ่ ย้ายออกไปแสวงหาชีวิตที่ดีกว่าในตัวเมือง เหลือไว้เพียงคนเฒ่าคนแก่ และบ้านเรือนที่เริ่มผุพังไปตามกาลเวลา จนกลายเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงัดและวังเวง จุดเริ่มต้นของความหลอน เรื่องราวที่น่าขนลุกเริ่มขึ้น เมื่อมีทีมสำรวจป่ากลุ่มหนึ่ง ได้รับมอบหมายให้เข้าไปสำรวจพื้นที่ป่าในบริเวณใกล้เคียงกับหมู่บ้านห้วยหมอก เนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝน หมอกจึงลงจัดปกคลุมไปทั่วทำให้ทัศนวิสัยไม่ดีนัก ในคืนหนึ่ง ขณะที่ทีมสำรวจกำลังตั้งแคมป์อยู่กลางป่า พวกเขาก็ได้ยินเสียงเพลงคลอแคลวแว่วมาจากที่ไกลๆ เสียงนั้นฟังดูเหมือนเพลงพื้นบ้านเก่าๆที่บรรเลงด้วยเครื่องดนตรีที่ไม่คุ้นหู และมันก้องอยู่ในความเงียบงันของป่าอย่างน่าขนลุก หัวหน้าทีมซึ่งเป็นคนท้องถิ่นบอกว่า เสียงนี้มาจากหมู่บ้านห้วยหมอกนั่นแหละ ไม่ต้องสนใจหรอก แต่ลูกทีมบางคนก็อดรู้สึกหวาดกลัวไม่ได้ เพราะพวกเขาเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับหมู่บ้านแห่งนี้มาบ้าง เสียงเรียกที่ไม่ได้รับเชิญ คืนต่อมา เสียงเพลงก็ยังคงดังขึ้นอีก และครั้งนี้มันชัดเจนขึ้นกว่าเดิม ราวกับลอยมาใกล้พวกเขา หนึ่งในลูกทีมชื่อตั้มซึ่งเป็นคนขวัญอ่อนที่สุด ได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อเขาแผ่วๆจากในความมืด เขาพยายามบอกตัวเองว่าหูฝาดไปเอง แต่เสียงนั้นก็ยังคงเรียกชื่อเขาซ้ำๆ ตั้ม ตั้ม โดยน้ำเสียงที่อ่อนโยน แต่กลับทำให้เขารู้สึกเย็นเยือกไปทั้งตัว วันรุ่งขึ้น ตั้มมีอาการซึมเศร้าและเหม่อลอยอย่างเห็นได้ชัด เขาเล่าให้เพื่อนร่วมทีมฟังว่าตลอดทั้งคืน เขาได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งเรียกชื่อเขา และชวนให้เขาเข้าไปในหมู่บ้าน อ้างว่ามีสิ่งที่น่าสนใจรออยู่ หัวหน้าทีมเริ่มรู้สึกไม่ชอบมาพากล จึงตัดสินใจให้ทุกคนเก็บสัมภาระและย้ายแคมป์ออกไปจากบริเวณนั้น แต่ดูเหมือนจะสายเกินไปเสียแล้ว ความมืดที่กลืนกิน ในคืนสุดท้ายก่อนที่จะย้ายแคมป์ออกไป ตั้มหายตัวจากเต็นท์ของเขาอย่างลึกลับ ทิ้งไว้เพียงร่องรอยการต่อสู้เล็กน้อยบนพื้นดิน ทีมสำรวจออกตามหาตั้มตลอดทั้งคืน แต่ไม่พบร่องรอยใดๆ หมอกหนาในยามค่ำคืน ยิ่งทำให้การค้นหายากลำบากขึ้นไปอีก และเสียงเพลงพื้นบ้านเก่าๆ ก็ยังคงดังขึ้นจากทิศทางของหมู่บ้านห้วยหมอก ราวกับเย้ยหยันพวกเขา สุดท้าย ทีมสำรวจตัดสินใจยุติการค้นหา และเดินทางออกจากป่าทันทีด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอีกเลย เรื่องเล่าที่ตามมาคือ ตั้มถูกพบอีกครั้งหลังจากนั้นหลายวัน ร่างของเขาอยู่ในสภาพที่อิดโรย ดวงตาเหม่อลอย และมีอาการเหมือนคนเสียสติ เขาไม่สามารถพูดจาอะไรได้ นอกจากพึมพำถึงผู้หญิงในชุดพื้นเมือง ที่เรียกให้เขาเข้าไปในหมู่บ้านห้วยหมอก และเสียงเพลงที่ไม่มีวันหยุด ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้หมู่บ้านห้วยหมอกในยามค่ำคืนอีกเลย ผู้คนในละแวกใกล้เคียง เชื่อว่าหมู่บ้านแห่งนี้ถูกครอบงำด้วยวิญญาณของผู้ที่เคยอาศัยอยู่ที่นั่น ซึ่งอาจจะยังไม่ยอมรับการจากไปของโลกที่พวกเขารู้จัก และยังคงรอคอยที่จะชักชวนผู้ที่หลงเข้ามาให้ร่วมในงานเลี้ยงที่ไม่มีวันสิ้นสุด บางครั้งหากคุณได้เดินทางผ่านเส้นทางในหุบเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนา และได้ยินเสียงเพลงแว่วๆมาจากที่ไกลๆ จงจำไว้ว่า นั่นอาจไม่ใช่เสียงเพลงจากชาวบ้านทั่วไป แต่เป็นเสียงเรียกจากหมู่บ้านห้วยหมอก ที่รอคอยต้อนรับผู้มาเยือนคนต่อไป
ฝากกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ